โอเคได้ปลากี่ตัวแล้ว
ได้ ได้พวงหนึ่งแล้ว
อุ้ย
ก็ได้แล้ว
โอ้โหสุดยอดนะ ถ่ายไฟพอดีเลยอ่ะ
มาแล้วครับ
สุดยอดอ่ะ
ได้โดยได้โดยที่ไม่ต้องไม่คาดหมาย
โอ้โหสุดยอด ดวงดีเลยป่ะเนี่ย
นะ วันนี้เราทำบาปขึ้นครับ ไม่ได้ทำบาปได้ธรรมดานะทำบาปขึ้นอีกต่างหาก
กล้องตัวนี้ดีอย่างถ่ายวิดีโอและถ่ายรูปได้ด้วย โอเค ถ่ายวิดีโอและถ่ายรูปได้ด้วย
โอ้ย
ว้าแย่จัง ดูบรรยากาศดีกว่า